Enchant ไป สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ ในที่สุดผมก็เลเวล 185 แล้วก็ผมแอบไปเล่นอาชีพพี่ๆมานะครับ จนเลเวล 185 แล้วครับ และเมื่อเรา 185 เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้ในส่วนของใบ option ปากปืนครับผม โอเค ในใบเนี้ยมันจะอยู่ในกล่อง 185 เดี๋ยวผมจะไปกดให้ดูกันเลยครับ เมื่อเรา double click ออกมาปุ๊บ เราจะได้มาในส่วนของ Special Twin Cannon Enchant ครับ เราจะทำการ option ปากปืนครับ โดยปากปืนตัวเนี้ยใครผ่านมาในกิจกรรม December รอบที่แล้วนะครับ ก็จะได้มาเมื่อตอนเลเวล 185 แบบฟรีๆเลย ไม่ต้องเสียทรัพยากรใดๆไปซื้อนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ผ่านในกิจกรรม December รอบที่แล้วมานะครับ เล่นจนถึง 185 กิจกรรมนี้เหมือนผมอย่างเงี้ย เราจะต้องเอาในส่วนของ Royal Coin ไปแลกปากปืนตัวนี้มาก่อนนะครับ ถึงจะ option ตัวนี้ได้ ซึ่ง Special Twin Cannon ตัวนี้ที่เราได้มาเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ใน option แรกเราจะเสีย 5M ใน option ที่ 2 เราจะเสีย 30M และใน option สุดท้ายเราจะเสียอีก 30M ครับ ถ้าเราออฟทั้งหมด 3 ช่อง เราก็จะเสียทั้งหมด 65M ครับผม และนอกจากจะพาไปดู option แล้ว ผมยังจะมาแนะนำด้วยนะครับว่าเราควรจะ option เป็นอะไรดี ใน option นั้นก็จะมี option ที่เรารู้ดีอยู่แล้วนั่นก็คือ Strength Agi Luck Dex อะไรพวกนี้เราสามารถ option ได้ 3 ช่องเลยครับ เราจะเลือกเป็น Strength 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 ก็ทำได้ครับ ซึ่งในส่วน Status ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าจะมีใคร option แบบนั้นหรือเปล่า บางคนเขาอาจจะ option Status 3 ช่อง และอาจจะแรงกว่า option ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผม ในส่วนของ option ต่อมา modification SP Recover กับ HP Recover เนี่ยมันไม่ใช่การดูด HP SP นะ เป็นการที่ทำให้เราได้ HP และ SP มากยิ่งขึ้นเป็นหลักหน่วยนะครับ ถ้าเราต้องการจะเอาดูด HP หรือดูด HP ในสายกายภาพนะครับ เราต้องเลือกเป็น Drain Soul กับ Drain Life ครับผม แต่ถ้าเราเล่นในสายเวท เราก็ต้องเลือกเป็น Magic Soul แล้วก็เป็น Magic Healing ครับผม อันนี้นะ 4 ก้อนนี้คือดูด HP SP กายภาพและเวทครับ ก็จะมีสายกายภาพระยะไกล EA 3 คือยิงไกล 6% นะครับ แล้วก็ Critical 3 Attack Delay 3 แล้วสุดท้ายก็จะเป็น Spell 4 ครับผม ในส่วนของ FS หรือ Fighting Spirit เนี่ยไม่มีเนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ทำมานะครับ และวันนี้ผมจะ option เป็นอะไร ผมจะ option เป็น EA เพราะเราเล่นเจอเนาะ เราก็ต้องใช้เป็น EA นะครับ และอีกส่วนถัดมาก็จะออฟเป็น Drain Soul แล้วก็ Drain Life ครับผม โดยการจะ option หรือ Enchant ในส่วนของปากปืนตัวนี้ ให้เรามาคุยกับ NPC ที่ชื่อว่าทามารินครับ ทามารินก็จะอยู่ใกล้ๆกับไอตัว mimic ตัวนี้แหละ ซึ่งออกจากเมืองมานิดหน่อยแล้วก็เยื้องขวาลงมาตรงนี้ครับ ก็เจอเลย อ่ะ เริ่มเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มันมากความครับผม กดคุยกับทามารินครับ ทามารินจะมีหน้าที่อยู่ 2 อย่างหนึ่ง Enchant ปักปืนอย่างที่เราจะทำณวันนี้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำการเอาข้าวต้มให้เราครับใน Daily ทุกๆวัน ใครไหวจะซื้อแค่ไหนก็สุดแล้วแต่ครับ อันนี้เคยทำคลิปแนะนำ NPC ให้แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ดูที่มุมขวาบนได้เลยนะครับผมกดหัวข้อแรกครับ ช่วย Enchant ให้ค่าทีเขาก็บอกให้เราเลือก option ได้เลย ผมก็เลือกเป็น Daylight ก่อนครับ สล็อตที่ 4 เราต้องใช้เงินจำนวน 5M ครับต้องการ Enchant หรือเปล่า เราก็เลือกไปเลยว่าเราต้องการ Enchant ครับผม เมื่อโจมตีกายภาพมีโอกาส 2%ที่จะได้ HP ขึ้นมาพูดง่ายๆดูด HP นั่นแหละช่องที่ 3 อันนี้ผมจะเอาเป็น Expert Archer ครับ เราต้องเสียค่าใช้จ่าย 30M เดี๋ยวดูเงินตรงนี้ด้วยนะ Enchant ไป เห็นปะเงินก็หายไป 30M ในช่องที่ 3 ครับผม ก็จะได้ EA ขึ้นมา 6%ครับผม ช่องสุดท้าย Denso ก็คือ option ดูด HP นะครับผม ไป เรียบร้อยครับ ออฟทั้งหมด 3 ช่องมาแล้ว ก็จะเป็นในส่วนของ Daylight ดูด HP EA ก็ได้โจมตีระยะไกลในสายอาชีพระยะไกลนะครับ ส่วนตรงนี้ใครจะเล่นเป็น Critical Spell 4 หรือ Attack Delay ก็สุดแล้วแต่ตามสายอาชีพเพื่อนๆที่เล่นกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Denso ครับ เมื่อโจมตีทางกายภาพมีโอกาสได้ HP เพิ่มขึ้นมา 1%ครับผม โอเค ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของปากปืนในการ option กิจกรรมรอบนี้ครับผม ใครไม่ไหวอยากจะ option แค่ EA อย่างเดียวครับ มีเงินแค่ 5M ก็เลือกช่องที่ 4 เป็น EA ก็ได้ครับ แล้วก็ทิ้งในส่วนของช่อง 3 ช่อง 2 ไปก็ได้ครับผม ตัวละครนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแนทนะครับ ที่ให้ผมมาทำคลิปบอกกล่าวเพื่อนๆ เพราะผมเล่น Wanderer ยังไม่ 185 เลย โอเค ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ถ้าชอบหรือถูกใจไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe ลำลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ